ต่างกันก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นคนไทยเจออุปสรรคต่างๆนานามามากมายแต่ไม่ย่อท้อนะคะแล้วก็ทำความฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะปูเป้กำลังพูดถึงผู้ชายที่ได้ตำแหน่ง The Voice นะคะเป็นคนที่ 3 ของประเทศไทยคุณ Somsak Rinnairak หรือคุณหนุ่ม The Voice ขอเรียนเชิญคุณหนุ่มขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
And sometimes in your eyes, I see the beauty
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะและขอเรียนเชิญนั่งพูดคุยสัมภาษณ์กันสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
เมื่อกี้เกริ่นไปว่าเรื่องราวชีวิตของคุณหนุ่มเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจาก Unbroken นะคะ คือไม่ได้หมายถึงว่าไปผ่านสงครามอะไรนะ แต่หมายถึงว่าผ่านความยากลำบากแล้วก็อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตนะคะ
อ่า ครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณหนุ่มเล่าประวัติตัวเองคร่าวๆนิดนึงว่ามาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดเชียงรายครับ
เชียงรายนะคะ
เชียงรายครับ
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
22ครับ
22 ยังถือว่ามีอายุที่ยังน้อยอยู่นะคะ ก่อนหน้าที่จะมาเข้าแข่งขันแล้วก็ได้เป็น The Voice คนที่ 3 เนี่ยนะคะ ชีวิต เคยผ่านการทำงานผ่านอะไรมาบ้างคะ
ก็แรกๆก็จะเป็น เป็นโรงงานเป็นบ้านครับแต่ทำ ปั้นหม้อดินเผาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับแถวๆบ้านก็ไปทำไปช่วยเขา ครับผม ไป ตักดินไปขุดดินไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
เหมือนไปโม่ดินแล้วก็ เป็นแท่งออกมาแล้วก็
ค่ะ
ไปให้เขาปั้นเป็นหม้ออะไรฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ เป็น ประปาครับเป็น งานประปา ไปกับน้าครับแถวๆบ้านครับ ไป เดินท่อไปขุดดินอะไรขุดบ่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับผมหลังจากนั้นก็ เป็นชลประทานครับชลประทาน เป็นก็ขุดดินอีกอะฮะครับผม ก็ไม่พ้นขุดดินครับแล้วก็ ทำเหมืองทำอะไรฮะช่วยเขา
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ครับทอดไก่ครับผม
ค่ะ อ๋อ นะคะ
ครับผม
ก็คือผ่านมาหลากหลายอาชีพแล้วก็จะต้องใช้แรงงานพลังในการทำอาชีพนี้พอสมควร
ครับ
แต่ยังไงคะถึงได้จับพลัดจับผลูมาลองสมัครรายการ The Voice
ฮะก็ คิดว่า รายการนี้เป็นรายการที่เอาเสียงครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่เอาหน้าตาครับ
อืม
ผมก็เลยมา
ค่ะ
ลองเหมือน คิดอยากจะ ทดสอบความสามารถตัวเองอย่างเงี้ยฮะอยากลองว่าความสามารถตัวเอง มีประมาณไหน แล้วก็ อยากจะเรียนรู้นะครับในสิ่งที่บางเรื่องที่เราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องดนตรีเรื่องการร้องเพลงอะไรครับ
ค่ะ
ก็ อาศัยตรงนี้นะครับมาลองสมัครประกวดดูครับ
ค่ะแล้วตอนที่มาเข้าประกวดแล้วเนี่ยนะคะความยากลำบากในการฝ่าฟันมาแต่ละรอบแต่ละรอบจนกว่าจะมาถึงจุดที่เป็นแชมป์ได้เนี่ยมันต้องเจออะไรบ้าง
ครับ ก็ผมว่า ก็เจอเยอะอยู่ครับแต่ก็ เราก็มีความสุขครับที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็ อุปสรรคมันก็มีบ้างครับแต่เราก็ รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำมันแล้วก็ ไม่คิดว่า อุปสรรคนั้นเป็นอุปสรรคอะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ งั้นเรามาถามตรงๆถ้าสมมุติวันนั้นนะเราไม่ได้เป็นแชมป์เนี่ยคุณหนุ่มจะไปทำอะไรคะ
ครับ ก็ คงอยากจะ ทำเกี่ยวกับเนี่ยฮะดนตรีกับเพลง แต่อาจจะไม่ถึงขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ก็คงจะเป็น ไปร้องตามร้านต่างๆหรือว่า เป็นร้านเป็นผับอะไรแล้วแต่ จะว่ากันไปนะครับก็ แล้วก็มีทำงาน น่าจะเป็นงานที่สายที่ตัวเองเรียนมาหรืออะไรทั่วๆไปครับ
นะคะ
จะเป็นงาน
การมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะอยากให้คุณหนุ่มเนี่ยบอกถึงท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติหน่อยว่าความอุตสาหะที่เราได้เพียรพยายามมานั้นเนี่ยมันส่งผลอย่างไร
ครับ ก็ เราก็ทำอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ อุปสรรคไม่ว่าจะ งานอะไรหรือว่า อะไรที่เราอยากทำความฝันอะไรต่างๆก็มีทั้งอุปสรรคครับแล้วก็ ขอให้ทำอย่างเต็มที่ครับไม่ว่าจะ ผลจะออกมาเป็นยังไงเราก็ยังภูมิใจที่ได้ทำมันอย่างเต็มที่ถึงแม้ มันจะไม่ประสบผลสำเร็จก็ตามนะครับ ก็อยากให้ทุกคน สู้ๆครับ
ค่ะและนี่ก็คือคนแกร่งหัวใจไม่แพ้ของประเทศไทยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณหนุ่มด้วยนะคะคุณสมศักดิ์รินนายรักนั่นเองหรือว่าคุณหนุ่ม
ขอบคุณครับ
The Voice 3นะคะแล้ววันนี้คือไม่ได้มานั่งให้สัมภาษณ์กับเราอย่างเดียวใช่ไหมคุณหนุ่ม
ครับผม
เดี๋ยวจะมีเสียงเพลงเพราะๆด้วยนะคะวันนี้เอามาฝากเรากี่เพลงอะคะ
เพลงเดียวครับเพลงเดียว
ได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตยกเวทีนี้ให้คุณหนุ่มแสดงแล้วกันนะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับการแสดงของคุณหนุ่ม
ครับผม ครับผม
The Voice ค่ะ
ขอบคุณครับ
คนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกิน เดินไปไม่เคยจะได้ ดี แต่ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลังที่มี จะ ทำความดีไม่เคยจะท้อใจ อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี คนบางคนบางครั้งต้องทุกข์ต้องทนก็มี แต่คนดีๆไม่มีวันแพ้ ใคร แต่การเวลาเท่านั้น ที่ช่วยให้เราเข้าใจ ลงเอยอย่างไรก็คงจะรู้เองอย่างน้อย สิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็น คนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้ มันช่างโหดร้าย ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี
ไพเราะมากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เพลงชื่อว่า
สักวันต้องได้ดีครับ
ของพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าถ่ายทอดออกมาได้ตรงกับภาพยนตร์ที่เราจะได้ชมกัน
ครับ
Unbroken เลยทีเดียวนะคะ และมาถึงช่วงสุดท้ายของงานในวันนี้แล้วนะคะ มาถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ดิฉันขออนุญาตเชิญคุณปณทัศน์พรหมสุภา General Manager บริษัท UIP อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ขึ้นมาบนเวทีเพื่อถ่ายภาพกัน และขอเรียนเชิญค่ะ คุณนรุตเจียนสนอง ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท Major Cineplex Group จำกัดมหาชน และเรียนเชิญคุณสุภมาศหวังทำเอื้อ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท UIP ค่ะ เรียนเชิญค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ตอนนี้นะคะเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนนะคะ มาเก็บภาพแห่งความประทับใจ ได้ที่หน้าเวทีค่ะ กับงานนี้ 2015 นะคะ ที่เราจะนำพาภาพยนตร์ที่มีคุณภาพมาฝากกันนะคะ UIP 2015 We Make History และ Unbroken Thailand Premiere นั่นเองนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราก็จะได้รับชมภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องราวของคนแกร่งหัวใจไม่แพ้นะคะ Unbroken เวลา 2 ทุ่มตรง เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านชมภาพยนตร์ด้วยกันนะคะ
Oh, now I'm floating so high. I blossom and die. Send your storm and your lightning to strike me between the eyes. Eyes.
ที่สำคัญนะคะ วงโคเพลก็ยังทำเพลงประกอบภาพยนตร์ให้กับเรื่องนี้ด้วยนะคะ และนี่ก็คืองาน UIP 2015 We Make History และ Unbroken Thailand Premiere นั่นเองนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ และขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ได้สละเวลามาให้เกียรตินะคะทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของ We Make History และ Unbroken Thailand Premiere ค่ะ ดิฉันนะคะขอขอบคุณสถานที่จัด